กูก็เลือกอีกนิดนะเนี่ย
กูมีตัวอีนิดมาก่อน <laughs> กูจะว่าแป๊บนึงดูคลิปอีแกก่อน
อีลินกูเล่นจนโล่ฟ้าไปแล้ว มันก็เลยไม่ให้กูเลือก
ในจะอยู่นี่แหละโอ้ โอ้
ข้าจะไขปริศนาทุกอย่างของเจ้าให้กระจ่าง
ข้าจะไขปริศนาของเจ้าทุกอย่างให้กระจ่าง อุ้ยมันเป็นเสียงของดัมเบิลดอร์คิดถึงมากตอนเด็กๆชอบดูมากแฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋อแฮร์รี่พอตเตอร์
แสงสว่างแต่ความจริง
นี่กูเช่า
ข้าจะไขปริศนาทุกอย่างของเจ้าให้กระจ่าง
skin สีแดงมาใช้เลย
กูไม่มีอะไรเลย
ตีตี
นี่
ย่า เออ เอออ่ะคิดว่ากูยอมเหรอคิดว่ากูยอมเหรอกูตีเร็วขนาดนี้เปรี้ยว
อาซอ
มันอยู่ในโพมามันมาแล้ว
โอเค
มันมาแล้ว มาเต็มเลย skill กูใช้ใส่มังกรหมดแล้ว อีสกอยตาย
Oh no เอาไงดีอะทุกคน
เราก็ต้องสู้
อ๋อ
ไฟบอล
Oh no
มาแล้ว กูไปแล้ว
อาสอค่ะอาสอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาซออาซอค่ะอาซอ
ผมไม่มีอะไรกูจะว่า
ว้ามาจริงอ่ะย่าย่ามันจะตายแล้วทำไมไม่เข้าไปอันตีใส่มันช่วยกู
ว้า กูมาแล้ว
โอ้
อ๋อสร้าง damage หลักนี่กูนี่แหละ <laughs> กูจะว่า
เฮ้ยมึงก็สกอยอีเหี้ยนี่
ทำไมมันไม่
โดนกูมึงโดนกู
ไม่อีสกอยมันไม่กันบ้านให้กูด้วย
ว้ามันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว
กูจะไปเอา buff ฟ้าผัวมึงเดี๋ยวนี้แหละอีดอก
ว้า ว้ามันเริ่มแล้วว้ามันเริ่มแล้ว
กูจะว่า
สีเอาให้ได้
ตายแล้วมันตายแล้วอ้าว
สีเอาให้ได้สีจ้า เย้กูฟิกใส่เลยเอา
ไม่มีคนตายเลย
มึงกูสูสีแล้วไม่อยากเล่นอีแก่นี่ละ นาคอสอะไม่เป็นไรเราอยู่กันสองคนเราจะโหด แล้วก็ตายคู่
แต่กูไม่มีอันตรินะ สอค่ะสอ
อาโซเอามันอาโซอาโซเปิดตีเลยอาโซ
กูมาแล้วกูมาแล้วอ้าวต้อง
สู่หน้าเลยอาโซ ไหนบอกมาเอามาฟ้าเลยงง เออเอามาเลย
นี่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 
ว้ายอาโซอาโซอย่าตาย
เอา
อาโซกูศูนย์หกแล้วเนี่ย ลุงกูน่าจะถอยไปตั้งแต่นานแล้วไม่อยากไม่น่าอยากช่วย กูจะบ้าเด้
โอ้ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ กูจะว่า
จะว่า
อะไรอ่ะ
เสียงโนราก็อันนี้หัวเลยช่วยด้วย
ว้า ช่วยด้วยคน ตีไม่เข้าเลย
คือ
โอ้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อ้า สู้ได้นะเว้ย ถ้ากูเอาอีกนิดไปเล่นในแรงเนี่ยค่อยมาว่ากูถ้ากูสกอร์เป็นแบบนี้อันนี้หมูธรรมดาคุณเปรี้ยวจริงๆเลยแจกเยอะเนี่ยเราก็ต้องกล้าเล่นไง <laughs> จะได้รู้
ชู
<laughs>
ไอ้พวกนั้นได้อย่างเดียวเลยกูไม่สนใจแล้วกูอยากได้เงินครับ
ว้าอย่าทำโอ้ยสวยสวยสวยมันล้างสวยด้วยโอ้โหเพื่อน มันโดนสาดกระสุนพระราชทาน งั้นตีแต่มันเลย
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
มึงระวังตายมึงระวังตาย อ้าหัว
ไป
อ่า
พลังจะไม่แข็งแกร่ง หากไม่มีจิตนำพา
โอ้ยกูไม่ได้เล่นตัวนี้เนาะบอกอยู่ว่ามาฝึกตัวนี้งงมาก
ก็จริง งงมาก
เอาไปเลย
ทุกอ่านด้วยกูจะว่า
เปรี้ยวจริงเลยเนี่ยเกมมันก็มาให้กูฝึกเนี่ยฝึกปุ๊บกูก็โดนด่าเดี๋ยวกูจะไปทัวร์ลงเกมเลย
กูจะว่า
กูไปทัวร์ลงเกมแล้ว
อืมบอกเลยนะคะทุกคน
จี เอ็ม ไม่เอากิจกรรมนี้แล้วเอาออกเอาออก
ปีอ้าวค่ะ
กิจกรรมไกลๆทำกูโดนด่าเนี่ยงงมากโหธรรมดา
โอ้ยฝึกกระบอกมันก็ไม่เหมือนฝึกกับคนนะคะกูจะว่า
โอ้ยกูจะบ้า
อยากพี่มากเลยปกติเวลาพี่มาฝึกเล่นพี่เล่นในไหนล่ะครับกูจะว่า
พลังจะไม่แข็งแกร่ง
นี่ ทำวินโอ้ยกูจะบ้า
เอาโน่นี่เอาไอ้กดไม่ทัน
ซีวินก็ไปลงแรงไปไปซีวินมันก็ไปปั๊มวินในอันนั้นไป ไปสามสามเปรี้ยวจริงเลยซีวินก็กดห้าสิ
ล้วนอยู่ใน
มึงกูตายเก้าตัวแล้ว
โอ้ ไม่เป็นไรหรอกอีกิลเดอร์ก็อยู่ในพวกเราเนี่ยแหละมาฝึกเล่นตัวก็เจอ
ตก
toxic โกแบบนี้ เอากิจกรรมนี้ออกไปเลยรู้งี้กูเล่นรอเรียวดีกว่า
เออเอาไปละ ไม่เล่นนะเจอกรรม
หนังสือเป็นเหมือนดังเพื่อนแท้
มัน กูจะว่า
โคตรเปรี้ยวเลย อุ้ยสวยมากเพื่อนสวยสวยสวย นี่ของจริงนะกิลเดอร์กูโหดโหดโหด กิลเดอร์กูได้หมดเลยกูไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว ค่ะ
เด้งถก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  น้ำบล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 ไฟ
<laughs> ไป
คำคำโทษ เห็นใจคนตีอ้วนไม่เข้าได้ไหม
กูจะว่า
อ้าโอ้ย โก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 
I gonna swing from the
เจ็บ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  Sweet dream and desert คือต่อ
โอ้ อันนั้นน่ะลีน่าจังอ่ะปิดไปเลยสันดานไม่ดีอีดอก
อ่ะตัดสายไปเลยสันดานไม่ดีเหี้ย
อีหน้าตาก็เออว่ะแต่เขาหน้าตาก็ดูดีนิดนึงแต่กูไม่ชอบแต่ว่า
อีดอกปิดไปเลยสันดานไม่ดี กูมาฝึกเล่นโหมดธรรมดามาว่ากูไม่อีเปรี้ยวพวกเปรี้ยวเนี่ยในแรงกูก็ไม่เคยโยน ในแรงถ้าพี่เคยโยนอ่ะพี่จะเอาปี๊บมาคุมหัว
<laughs>
โหมดธรรมดากูจะมาฝึกเล่นให้แบบพวกเปรี้ยว